ครับ
อ่า หนังเราเป็นไงบ้างคะโอ้โหทุกคนแบบว่าหลงรักจิ่งนะกัน
ครับ
ทั่วบ้านทั่วเมือง
ภาพยนตร์ใช่ไหมครับ
อ่า
ก็ <laughs> ดีใจมากๆครับดีใจเห็นพี่ๆแท็กกันมาก็ให้การชื่นชมแบบเยอะมากๆรวมถึงแบบพี่ๆนักแสดงนำด้วยพี่เจฟพี่อิงฟ้าแบบ รวมถึงผู้กำกับ ทุกอย่างเลยพี่ๆทีม art แบบทุกคนชมหมดเลยอย่างที่เก่งบอกว่าทีมภาพยนตร์ทีมนี้เป็น เหมือนทีมอเวนเจอร์ครับเหมือนจะ <laughs> ตุลเทพแบบทุกคนรวมกันเลยแล้วก็พี่ๆทุกคนเก่งมากๆใส่ใจแบบทุกรายละเอียดเลยครับ
แล้วเป็นยังไงบ้าง feedback เราโดยเฉพาะแบบโอ้โหหลายๆคนบอกว่าสงสารในเรื่องอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวหลุด spoil <laughs> เอาไม่หลุดไม่หลุดอ่ะเออ
โอ้ยอันนี้หลุด spoil หรือเปล่า ครับผม ครับก็ ตัวจิ่งนะเป็นตัวละครที่แบบ ซื่อๆอยู่แล้วครับสายตาซื่อๆสดใสแบบสร้างความสุขความรักให้กับทุกคนครับก็จะเป็นตัวละครที่ทุกคนอาจจะเอ็นดูเยอะหน่อย
อ่า
ครับผม
แล้วเป็นไงเป็นน้องพี่อิงฟ้า ในเรื่องเออยังไงบ้างคะ
ครับ โอ้ ก็ ดีใจมากๆครับที่ทุกคนบอกเฮ้ยอันนี้น้องพี่หมูอะไรแบบนี้ครับซึ่งอย่างที่เก่งบอกตลอดว่าตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้วเก่งรู้สึกว่าพี่อิงฟ้าเหมือนพี่สาวเก่งจริงๆแล้วก็ <laughs> พอไปออกงานก็ดันมีแบบ moment ที่ ขยับพร้อมกันอะไรแบบนี้แล้วพี่ๆ tag มาก็โอ้ก็รู้สึกว่ามันเป็น moment ที่ magic มากๆที่ <laughs> ขยับพร้อมกันแบบก้มพร้อมกันอะไรแบบนี้
ใจตรงกันเลยพี่น้องเลย
ครับผม ครับเหมือนพี่น้องกัน
เราไปดูมาเห็นว่ามีตั้งแต่รอบกาล่าเนอะที่ไปดูแล้วก็มีไปดูกับแฟนๆด้วยใช่ไหมคะที่ไปกับ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ด้วยเป็นยังไงบ้างดูสองรอบ
โอ้โหก็ แต่ละรอบแบบแตกต่างกันออกไปมากๆครับอย่างรอบแรกที่เก่งดูอ่ะ ตอนนั้นเป็นรอบกาล่าใช่ไหมครับก็จะ สงสารพี่เสก ไม่ใช่ครับสงสารพี่เจฟ
เออหลาน
ทองคำครับผมแล้วก็พอมา
ร้องไห้หรือเปล่าร้องไห้หรือเปล่ารอบแรกร้องไห้
ร้องไห้รอบแรกก็ร้องไห้เห็นแบบเทคตัวเองขึ้นมา
นั่งดูกับใครอ่ะนั่งดูกับใครใครใครนั่งข้างๆเรา
พี่มุกครับมีชามุก <laughs> คือเห็นชื่อแบบ นักแสดงขึ้นมาก็คือแบบ
อ๋อตอน end credit ใช่ไหม
ดีใจมากๆไม่ฮะตอนขึ้นมาเลยฮะเริ่มแรกเลยใช่ใช่เหมือนฝันเลยวันนั้นใช่ครับก็ดีใจมากๆครับผมแล้วก็ดูครั้งที่สองก็
ตอนแรกเลย
เราเข้าใจความรู้สึกของ หมูมากขึ้น เก่งเชื่อว่าทุกคนที่ดูหลายๆรอบอาจจะมีความรู้สึกที่แตกต่างไปแล้วก็จะมี detail ที่ทุกคนแบบสนใจแตกต่างกันออกไปเพราะว่า detail มันเยอะมากๆครับก็ วันนั้นก็ร้องไห้เหมือนกัน
ร้องไห้สองรอบเลย
สองรอบเลย
มีใครแบบว่าช่วยเช็ดน้ำตาไหมรอบสอง
โอ้ ก็ รอบสองอ่ะไม่ร้องหนักครับจริงๆอ่ะ
แสดงว่ารอบแรกร้องหนักเลยเหรอ
ดูสามรอบครับ
ดูสามรอบใช่ไหม
สามรอบ
สามรอบครับ
เพราะว่ารอบที่ไปกับน้ำปิงคือรอบที่สาม
อ๋อ
ใช่ครับที่ไปกับน้องรอบที่สามแต่รอบที่สองคือปล่อยเลยปล่อยโฮเลย
เออ
<laughs> วันนั้นมีแต่แบบพี่ๆดูมันดิใช่ครับ
แล้วมีคนเข้ามาปลอบเราไหม
ไม่มีฮะ
เพราะว่าน้ำปิงก็บอกว่าร้องสามรอบเหมือนกันไปดูสามรอบก็ร้องสามรอบ
<laughs> ปลอบเอง ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
อันนี้คือสงสารใครที่สุด
ก็ <laughs> อันนี้จะเริ่ม spoil แล้วนะ <laughs> ถ้าเก่งพูดอีกนี่คือแบบทุกคนรู้เลยว่าเรื่องมันยังไง
อ่ะเราเล่น
ครับผม
เรื่องนี้ภาพยนตร์เป็นเรื่องแรกมาเล่นกับค่ายใหญ่ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม
เป็นยังไงคะเติมเต็มความฝันของเราแค่ไหน
โอ้ครับก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ทาง GDH นะครับขอบคุณมากๆเลยขอบคุณพี่บอส ที่ตัดสินใจแบบเลือกเก่งวันนั้นแล้วก็เชื่อในตัวเก่งขอบคุณแบบโอกาสครั้งนี้มากๆครับเพราะว่าเก่งก็ พยายามเต็มที่ที่สุดด้วยความที่เราเป็นน้องใหม่ด้วยแล้วก็อยากให้ผลงานมันออกมาดีที่สุดก็ ตอนแรกๆแบบกดดันมากๆแบบเครียดเครียดทุกวันเลยครับแต่พอ มาถึงวันนี้แล้วกระแสตอบรับ พี่ๆนักแสดงทุกคนทีมงานผู้กำกับดีมากๆก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจแทนพี่ๆทุกคนมากๆครับแล้วก็ภูมิใจในตัวเองด้วย
กระแสจิ่งนะตอนนี้ก็คือทั่วบ้านทั่วเมืองมากเออยังไงดีคะ
จริงเหรอ
ไม่เรียกเก่ง เออเรียกจิ่งนะแล้วนะ
ก็ได้ครับเรียกจิ่งนะเรียกเก่งเรียกพ่อครูได้หมดเลยครับ
คุณรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้คุณแบบว่าตกพี่ๆในวงการบันเทิงหลายๆคนเวลาแบบ
ครับ
ทุกรายการก็จะพูดถึงคุณตลอดเวลา
โอ้ก็ขอบคุณ
บอกว่าหล่อแบบออร่าพุ่งมาก
มากๆครับผม ครับก็ช่วงนี้ก็
อ่ะค่ะคนอื่นไว้ก่อนเดี๋ยวน้องร้อน
พักผ่อน <laughs> พักผ่อนเยอะหน่อยก็น่าจะดีขึ้นมาบ้างครับ ใช่
มีจะไปดูรอบต่อไปไหมคะรอบสี่ห้าหก
อ๋อเดี๋ยวมีครับเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์อีกรอบหนึ่งครับผม
อ่า
ใช่แต่ยังไม่บอกว่ารอบไหนครับ
รอบไหนนะ
อันนี้เซอร์ไพรส์แล้วใช่ไหม
อะไร
อ๋ออันนี้อ๋อ ครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวบอกอีกทีแล้วกันครับน่าจะมีอีกรอบหนึ่งครับ
อ่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนชมก็คือเรื่องร้องเพลงเป็นยังไงบ้าง
โอ้ครับ เรื่องร้องเพลงเหรอครับ ก็
มีหลายๆคนบอกว่าเอ้ยเสียงคล้ายๆพี่เจฟ
โอ้ก็ขอบคุณมากๆเลยครับก็ด้วยความที่ผม ฟังเพลงพี่เจฟเยอะด้วยแหละใช่ฟังแบบตั้งแต่ซีรีส์พี่เจฟ on เลยมั้งครับตั้งแต่แบบแค่เธออะไรแบบนี้เราก็ มีพี่เจฟเป็นไอดอลด้วยแหละก็พยายามแบบฟังแกเยอะแล้วก็ พยายามพัฒนาตัวเองแหละแล้วเก่งอ่ะไปชอบช่องเสียงพี่เจฟครับมันร้องสบายแล้วมัน ด้วยความที่เก่งเป็นคนลมน้อยเวลาเก่งร้องอ่ะแล้วใช้ช่องเสียงพี่เจฟอ่ะลมมันเยอะก็เลยรู้สึกชอบก็เลยอาจจะ
อ่า ก็เลยเริ่มไปทิศทางเดียวกันได
<laughs> เริ่มคล้ายพี่เจฟขึ้นเรื่อยๆเลยครับ
เราจะมีเอาเพลงพี่เจฟอะไรมา cover อีกไหมคะ
โอ้ก็ฝากติดตามดีกว่าครับว่าจะมีเพลงไหนมากกว่าฮะใช่ใช่ครับผม
อ่ะ อย่างล่าสุดที่ไปคอนเสิร์ตนิวเห็นมี ที่แบบผมเต้นกระจายเหมือนกันเป็นยังไงบ้างคะตอนนั้นหมดเลยพ่อครูของทุกคน
ครับผม อันนั้นเป็นอีก multiverse หนึ่งครับอันนั้นไม่น่าจะใช่ผมฮะ อันนั้นเป็นน้องชายผม
หน้าเหมือนเฉยๆ
หน้าเหมือนหน้าเหมือน
หน้าเหมือน
มันมืดไงทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นเก่ง
ปกติไม่เต้นแบบนี้ไม่เต้น
ไม่เต้นไม่เต้นเก่งเป็นคนที่แบบ keep look อยู่แล้วใช่
อ่ะแล้วของเขมจิราเป็นไงบ้าง
โหก็เขมจิราก็กระแสก็ยังดีมากๆเลยครับคือเลื่อนไถ feed ก็ยังเจอแบบพี่ๆแบบเอาคอนเทนต์มาเล่นพี่ๆแบบเข้าไปดูแท็กเขมจิราพี่ๆก็ยังแบบ คอยแบบคอยรอดูอยู่นะรอดูเขมจิราอยู่นะรอดูน้องเขมพ่อครูอยู่
เขาเวิร์กช็อปกันอยู่เนาะ
ใช่ครับก็อยากให้ทุกคนแบบช่วยกัน ให้กระแสมันอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าแบบซีรีส์จะ on เนาะก็ฝาก support ด้วย
อ่ะฝากค่ะฝากผลงานของเราละกันให้แฟนๆไปติดตาม
ได้ครับก็ก่อนอื่นขอฝากนี่เลยครับ vivo V40 Series 5G ครับก็เป็นสมาร์ทโฟนที่คิดว่าทุกคนต้องมีครับผมแล้วก็ฝาก support ด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับก็ขอฝาก ภาพยนตร์นะครับเรื่องแรกของเก่งนะครับวิมานหนามครับก็มีพี่ๆนักแสดงอีกหลายๆคนเลยที่แบบแสดงก็ตอนนี้ น่าจะก้าวข้าม50ล้านไปแล้วครับก็ฝากพี่ๆ support กันต่อไปครับแล้วก็ขอฝากเขมจิราต้องรอดด้วยครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเวิร์กช็อปครับก็น่าจะมีอะไรอัปเดตให้พี่ๆติดตามกันเรื่อยๆครับผมก็ขอฝากด้วยครับ
อ่ะที่ไหนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ